หนึ่งเดี๋ยวผมก็ย้ายไปแล้วเพราะว่าไม่ใช่คนราชบุรีนะฮะแต่ว่าพวกเราไอ้เงิน5 ล้าน 7ที่เราจะมาทำตรงนี้นะฮะ มันก็ เป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งแล้วมันก็พอหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปเดินมันไม่เหลือมันเหลือไม่ถึงครึ่งหน่อย ความ ยั่งยืนของตลาดโคยกี ส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนร่วม นะครับเราก็มีแนวความคิดว่านะ หนึ่งเนี่ยเราก็จะฟื้นฟู วิถีตลาดของตลาดโคยกีเนี่ยกลับขึ้นมา สองเนี่ยเราก็จะปรับภูมิทัศน์ ต่างๆเนี่ยนะครับรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกรวมทั้งจัดให้มีแลนด์มาร์คของเมืองเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เป็นถนนท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีด้วย ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการทำกิจกรรมเนี่ยเราก็จะแยกออกเป็น3ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1ก็คือส่วนที่ว่าด้วยเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ นะครับเราก็จะมีการปรับภูมิทัศน์ใหม่ ให้เป็นถนนท่องเที่ยวแล้วก็มีเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วย ส่วนที่2ก็คือในเรื่องของการจัด กิจกรรม ในช่วงที่มีตลาด เช่นเอากิจกรรมการแสดงของ8ชาติพันธุ์ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับ มาแสดงเพื่อที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวรวมทั้งให้กิจการค้าของตลาดเนี่ยมันคึกคักมากขึ้น หรือบางครั้งเราก็อาจจะเอาดนตรีนะครับที่เป็นดนตรีพื้นบ้านดนตรีของ8ชาวเผ่าพันธุ์นะหรือรวมทั้งการแสดงที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะ เป็นจุดดึงดูดแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ตลาดโคยกีด้วย ส่วนที่3ที่ถือว่ามีความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ เราต้องการให้ตลาดโคยกีเนี่ยมันมีความยั่งยืนแล้วก็อยู่คู่กับจังหวัดราชบุรี อย่างยั่งยืนต่อไปเนี่ยฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยการบริหารตลาดโคยกีเนี่ยเราจะทำร่วมกัน ก็คือส่วนของส่วนราชการนะฮะเราก็จะสนับสนุนส่วนที่2ก็คือส่วนเทศบาลซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็ส่วนที่3ก็คือชุมชนชาวตลาดโคยกีจะต้องมาร่วมกันในเรื่องของการบริหารจัดการเพื่อ1เนี่ยดูในเรื่องของความสะอาดดูในเรื่องของร้านค้าต่างๆดูในเรื่องของการปรับปรุง ภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมซึ่งถ้านานไปนานไปมันอาจจะเสื่อมโทรมไปบ้างอะไรทำนองนี้